คลิปนี้พามาดู การเบรกรากทดราก ต้นมั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อย อ่าหรือต้นอีแปะ Korat เด้อพี่น้องตามภาษาฟุ้งฝอย เน้นหน้าไม่เน้นเนื้อของเขียว เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันก็เหมือนเดิมครับขี่โม่ไปคุยไป สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat บอนไซ Farm Kbf และ Family ครอบครัว คุณนายสายขาย ลูกชายคอยช่วย วันนี้ได้มาต้นเดียวตอนแรกจะทำคลิปตะโก น้ำมันท่วมเจืองน้องพี่น้องฝนมันตกที่แต่ก็ได้ที่มันอยู่บนปวกมาต้นหนึ่ง เป็นตะโกนตะโกคนคู่โครงสร้างป่า นี่ ต้นกำลังต้นกำลังม้อน่ารัก นี่ช่วงนี้ไม่มีคลิปลง หากินรอบบ้านแล้วกันเนาะพาไปดูต้น หมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งไม้จัดรากที่ผมปลูกไว้ในสวน ปลูกไว้ที่บ้านปลูกมาห้าหกปีแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องอันนี้ก็เดี๋ยวให้ฝ่ายขายเขาแพ็คนี่คือการแพ็คไม้ ส่งของสวนเรานะครับ นี่ฝ่ายขาย เขาจะทำการแพ็คของเขา อันนี้เป็นต้นตะโกนะพี่น้อง ไปไปดูต้นมั่งคั่งหมากเล็กหมากน้อยกัน มาครับพี่น้องพามาดูต้นแปะหรือต้นมั่งคั่งหมากเล็กหมากน้อยที่ปลูกเอาไว้ เป็นไม้ช้ำกิ่ง ตั้งแต่กิ่งขนาดนี้เลยพี่น้องเนี่ย นี่หกปีผ่านไป ถ้าตามจริงนะ มันจะต้องใหญ่กว่านี้นี่นี่มือผมนะ นี่กระถางหกนิ้ว หน้ากว้างหกนิ้ว นี่หกปีนะพี่น้อง คราวนี้ มันปลูกแบบ ชิดบ้านเนี่ยจะเห็นว่ามัน ชิดเสาบ้านแล้วมีต้นไม้ใหญ่คุม แล้วก็อยู่ใต้สแลน เนี่ย มันก็เลยโตช้าหน่อยถ้าอยู่ปลูกแบบ ลงดินอย่างนี้นะพี่น้องนะ หกปีมันต้องใหญ่กว่านี้แหละแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ทดข้อต่อเขียงอะไรหรอกแต่ว่ารอยตัดออกเพราะว่า ช่วงเมื่อทำความสะอาดอ่ะมันมันกรีดทางก็เลยตัดทิ้งเอาไว้ แต่ก็ยังไม่ได้หาหน้าไม้อันอันนี้ไม่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะถามซื้อก็มีหลายต้นนะเมื่อก่อนน่ะ ลองนี้ผมจะปลูกไว้ประมาณร้อยต้นน่ะแต่โคตรกินไปแล้ว เหลือตอนนี้เหลืออยู่จักแปดต้นแต่ไม่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาดูรากด้วยกัน มันคือต้นแปะต้นหมากเล็กหมากน้อยโอ้ย งูจะจกตาเขียวไม่ดอก นี่นอกเรื่องทุกทุกคลิปเลยพี่น้องเลยอย่าถือกันเด้อ มาคุยดูกัน ก็สำหรับใครที่ กำลังสนใจเรื่องการ จัดรากนะครับเนาะ ที่จริงอยากพาไปดูคลิปการคุดนั่นแหละพี่น้องการคุดไอ้หมากเล็กหมากน้อยอยู่จอมปลวกกลางไร่ข้าวโพดเขา แต่ก็อย่างที่บอกอะฝนตกขนาดไปคุดตะโกก็ยังน้ำท่วมขังบิ้งนา นี่ ก็เลยไม่ได้คลิปอะไรมาก็เลยมาหากินเลาะบ้านเนี่ยพามาดูไอ้ หมากเล็กหมากน้อยที่ผมจัดรากไว้แล้วกัน เริ่มเห็นโคนผายแล้วไหมล่ะ ที่ผมนี่เกือบสองปีแล้วนะผมไม่ได้ทำการ เอ่อเบรกรากทดรากเลยคือผมอยากให้มันโคนผายแล้วก็รากละลาย เมื่อสองปีที่แล้วนี่รอยผมทดตรงนี้ไว้นะตอนนั้นใหญ่กว่าเขา นี่ ตอนนั้นฝั่งนี้ใหญ่กว่าเขา ผมก็ทดไว้มันก็แตกเป็นสามเส้น มันก็เหมือนกับการทดกิ่งนะพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดเข้ามาดูก็ เนี่ยพอเราต้องการให้โคนรากมันใหญ่ เขาเรียกว่าเอกโทตี คือ มันก็เหมือนกิ่งอ่ะมีกิ่งเมนซับเมน นี่รากก็เห็นไหม แล้วก็เบรก ต้นนี้ก็อย่างที่บอกนะพี่น้องนะ ปลูกมาตั้งแต่เป็นกิ่งชำไอ้หมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งเนี่ย ใช้กิ่งชำขนาดเนี่ย กำลังดี ยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ยกำลังดีเลยพี่น้องตัดชำไปเลย แล้วก็สักเดือนหนึ่งก็ออกราก ก็มาทำการปลูกโดยใช้ แผ่นปูนรองหรือใครสะดวกกะลามะพร้าวอะไรก็แล้วแต่นะ ก็เอามาจัดรากกัน จัดรากแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ลงดิน ตัวนี้ก็กะว่าจะให้มันเป็นไม้โคนรากละลาย แต่วันนี้ พามาดู นี่ วันไหนสงสัยแล้วก็ทักถามมาเด้อพี่น้องเด้อบางทีผมก็ไม่รู้ว่าพี่น้องจะไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไง <laughs> ไอผมก็ไม่ได้เก่งอะเนาะ เพราะว่าก็ทำตามสไตล์ผมอะ สัพเพเหระเน้นน้ำไม่เน้นเนื้อ ฐานจริงๆมันจะกว้างกว่านี้นะพี่น้อง ฐานรากมันจะมาถึงนี่นะ เนี่ยถึงเนี่ย เดี๋ยวผมลองเอาเสียมเบิกก่อนแล้วกัน คือจะเอาเสียมเปิดให้ดูแต่ฝั่งนู้นอาจจะต้องมีการลื้อเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้โทษโทษไหม เอาแล้วนะครับพี่น้อง หลังจากที่ผมทำการใช้เสียมโกย ดินที่ถมไว้เราก็มาเห็นรากแล้วเนี่ยเห็นด้านล่างลงมาแต่ก็ผิดแผนนะอย่างที่บอกว่าไม่ได้ทำมาสองปี ต้นนี้กิ่งชำตอนที่ชำนะมีแปดเซนมีรากแปดเซน คราวนี้พอปลูกไปปลูกมามันก็เริ่มทยอยออกของมัน จะสังเกตว่าเส้นเนี้ยจะเล็กกว่าเขาละ เพราะว่าสองปีเนาะไม่ได้เบรกไม่ได้ดูสักทีด้านนี้จะดูสวยนะเนี่ย ด้านหลังกระถางเพราะว่าจุดประสงค์ผมอยากให้มันขึ้นเป็นรูปเป็นภูแล้วก็รากละลายไงพี่น้อง เนี่ย ให้มันเป็นฐานรากขึ้นเป็นภูเป็นรากละลายเนี่ยฝั่งเนี้ยได้มาแล้วรากละลายแล้วก็จะให้มันกระจาย เป็นเอกโทตีเหมือนฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ก็สวยนะสวยไปคนละแบบเพราะเราจะเห็นว่าฝั่งเนี้ย จะมีเอ่อ เส้นเมนราก อ่านี่เมนรากที่ผมเบรกไว้ที่ผมบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วผมมาเบรกไว้เรา ตัดโทษแหละพี่น้องแล้วมันก็ออกมา ออกมาสามเส้นนี่ไล่ๆตัดกัน อันนี้ไม่จำเป็น อันไหนไม่จำเป็นคัดออกพี่น้อง มันเป็นการจัดรากขั้นพื้นฐาน นี่เห็นไหม เราจะได้รากประมาณอย่างนี้ นี่ เทียบกับกระป๋องกาแฟนะนี่ หมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งอันนี้มาถึงขั้นตอนการแต่งรากแล้วแหละ ว่าถ่ายคนเดียวนั่นคนเดียวเนาะพี่น้องเวียนหน้าหน่อยเด้อ เพราะว่าผมทำคนเดียว นี่ คือต้องการให้รากฝั่งนี้มันใหญ่แล้วแหละ อันนี้มันเฉียงมานี่แล้วมันได้แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการทดราก ชึบโอ้โหแข็งพี่น้องเลยเดี๋ยวขอสองมือเด้อ ผมจะทดรากเส้นนี้ด้วยนี่ต้องชิดนี่เดี๋ยวเอาทีละเส้นแล้วกัน เอาละ จับถนัดมือเลยพี่น้องหมากนี่เป็นอะไรที่รากแข็งมากเลยนะ โคนมันอยู่นี่ในความคิดผมนะมันต้องมาแตกอยู่ช่วงนี้ คือแตกรากใหม่ นี่ เพื่อที่จะให้มันลงไปเหมือนเขา เนี่ยเราต้องทำเป็นเอกโทตี จัตวาไม่ไม่รู้นะ <laughs> เอาเท่าที่นั่น ไหว อยากทำให้มัน สวยๆสักต้นนะพี่น้อง เมื่อก่อนก็ทำเยอะนะไม้จัดรากอะโพไซไกลกลางถ้าคนไหนเป็นเพื่อน เฟซบุ๊ก ผมมานานรู้จักมานานจะเห็นนะว่าผมทำช่วงหนึ่งผมบ้าทำไม้จัดรากอย่างแรงเลย ทำมันทุกอย่างโพไซไกลกลาง มาสังเสียบรากเอ้ย อะไรเอ้ยที่แบบ โมก อ่า มาช่วงหลังก็มาบ้าไม้บิดราก บิดกิ่ง อืม เราก็เบรกประมาณนี้ไปก่อน รอให้กิ่งรอให้รากเส้นนี้มันโตนะพี่น้องนะเนี่ย นี่ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ตัดสินใจว่าจะเอาด้านไหนเป็นหน้าไม้หรอกเพราะว่า จะรอดูฐานดูฟอร์มไม้ของฐานตัวเนี้ย ฐานรากว่ามันจะตรงตามสเปคผมไหม สิ่งที่ต้องรอคือนี่สองเส้นนี้รอให้สองเส้นนี้มันใหญ่ ให้มันไล่สเกลเขาได้อย่างเขา อ่ะทีนี้ก็มาทำการเบรกไอ้พวกนี้ เบรกรากทดราก ครีมอยู่ไหนวะ เออ เนี่ย มันจะบานออกมานี่พีชเขานะพี่น้องจะเห็นนะว่าพวกเนี้ยมันจะดิ่ง มันจะลงมาสวยไอ้พวกเนี้ยมันจะลงมานี่อันนี้ก็เกิดจากการทดทดรากเนี่ย จากเส้นเดียวเป็นสามเส้น อ่าทดเอ็ก ผมต้องการให้มันออกนี่ ให้มันลงลงไปข้างล่างอ่ะ นี่คือการทดรากสไตล์เขียวนะ ก็ แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันเถอะครับพี่น้อง วันดีคืนดีบางทีเขียวก็เอาเสียมซับเอาโป๊ะโป๊ะแหละ อันนี้ทำให้ นั่นเล่นกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปถ่ายคลิปในป่าในเขาไม่ได้ ลงน้ำไม่ได้ช่วงนี้ น้ำเจิ่งนองเลย ก็เลยกลับมา ทำคลิปการ เบรกทดรากสร้างรากให้พี่น้องใส่บอนไซได้ดูกันแล้วผมก็จะได้มีคลิปลง ค่อยๆตัดไปแข็งมากเลยแหละ เห็นไหมฟังเสียง ถ้าเป็นไม้ธรรมชาติก็ใช้เสียมซับปั๊บปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย นี่ขนาดเส้นแค่ประมาณ นิ้วชี้เองนะนี่พี่น้อง โอ้โห ฟังเสียงเด้อ คือที่ไม่ใช่เสียมซับนะกลัวมันจะไปโดนรากไอ้พวกข้างล่างที่เราต้องการเป็นเป็นรากฝอยให้มันเลี้ยงลำต้นระหว่างที่เราเบรกพวกเนี้ยรากฝอยอย่างเงี้ยมันจะได้ใหญ่ เนี่ยสิ่งที่ต้องรอต่อไปคือรากเส้นนี้สองเส้นนี้ให้มันใหญ่ทันเขา อ่า อันนี้มันใหญ่ได้แล้วเรารอให้มัน มันได้รากฝอยรากแขนงกันต่อไป โอ้โหแข็งพี่น้องเอ้ย เส้นนี้ก็ เบรกเบรกเอาประมาณนี้แล้วกันให้มันหนีกันอย่าไปชิดกันมากถ้าชิดกันมากเดี๋ยวเวลามัน เกิดรากใหม่ขึ้นมาแล้วมันจะ เกิดตรงกัน มันทำให้ไม้มันจะบวมแบบนี้มันจะไม่สวย แต่อันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีแก้เดี๋ยวเพราะว่าผมจะตัดต้นนี้ทิ้ง ผมจะตัดเส้นนี้ทิ้ง ผมจะเอาเส้นนี้มาเป็นเส้นเป็นหลัง เราจะเอาเส้นนี้ไงพี่น้องนี่ มันจะได้ไม่เบียดกันมันจะได้เป็นเอกโทตี อันนี้มันดูรอยรากรอยเนี่ยเราก็จะได้รากเส้นนี้อันนี้เบรกแล้วนะ เส้นนี้ก็เบรกละ ต่อไปก็เส้นนี้ คืออย่างที่บอก มันบานออกมาหนีเขามันไม่สวย ผมต้องการให้มันดิ่งไปตามหาเขานะเวลาเรายกขึ้นมานะพี่น้องนะใส่กระถางมันจะได้โชว์ ซึ่งปกติผมจะถมกบรากไว้แต่ธรรมชาติของรากไม้อะถ้ามัน มันโดนแสงแล้วอะมันจะชะงักการโตมันจะยุดโต ที่โตช้ากว่าเดิมปกติ อืม ถ้าประมาณนี้ ฝั่งนี้เสียมเลยพี่น้อง ครีมคงจะพังอ่ะ เพราะว่าผมเห็นแล้วมันมีรากเยอะ เดี๋ยวจะเอาประมาณนี้เลย เห็นไหม แล้วก็ค่อยมาตามเก็บแผลเอาเพราะถ้าเสียมอย่างเงี้ยนะกระแทกรากแตก เราก็มาเก็บแผลเอา นี่คือการเบรกราก นี่คือการทดรากเนี่ย <laughs> พูดเองก็งงเอง เขียวต้องงงคนดูก็คงจะงงตามด้วยแหละ นี่ หาแต่เครื่องมือเลยแกเอ้ย นี่สิ่งที่ต้องการโชว์เห็นไหมพี่น้อง เนี่ย จุดประสงค์ของผม คือต้องการให้มันยกสูงขึ้นสูงขึ้นให้ให้รากมันโชว์ เสร็จนี่เราเบรกแล้วเดี๋ยวเราก็ถมดินกับคืนเพื่อที่จะ ให้รากมัน ออกมาใหม่นี่เราก็เก็บแผลที่เสียมก็แทกแตกหน่อยแล้วกัน คือสำหรับต้นแปะต้นหมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งเนี่ยผมไม่ค่อย พิถีพิถันอะไรมันมากหรอกเพราะว่า เดี๋ยวพอนั้นมันก็ออกรากใหม่เองได้ง่าย เอาขุยมะพร้าวเอาอะไร โยนโยนใบไม้โยนโยนล่อล่อมันมันก็ออกรากแหละพี่น้อง ไอ้สำหรับรากที่เกิดอย่างนี้นะ เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนี่เคย ขุดตุ้มแตกมาแล้วมามาปลูกไว้วางไว้ มันก็ออกราก แต่ก็ไม่แนะนำหรอกเพราะว่าคนไหนขุดเป็นตุ้มได้ดีที่สุดเพราะว่ามัน มันทำให้เรา มีโอกาสไม้ได้สวยได้เร็วที่สุด เสร็จแล้ว ฝั่งโน้นที่ไม่ทำคือ มันเบรกเราเด้อพี่น้อง เนี่ยรอรอแต่ฝั่งนี้ นี่ นี่ทำให้ดูฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าฝั่งเนี้ยรากมัน มันมันได้แล้ว แล้วผมก็เคยเบรกไปแล้วฝั่งนู้นนะเบรกเมื่อปีที่แล้ว ยังไม่ได้ขนาดเลยเอาแค่นี้ อ่าได้ละหนึ่งต้น พวกนู้นเดี๋ยวไว้ทำคลิปทีหลังคลิปอื่นเหลือหกเจ็ดต้นเดี๋ยวไม่มีคลิปลง <laughs> เอาละครับพี่น้องครับก็พามาดู การ จัดรากหมากแบบมั่วซั่วสไตล์เขียวนะครับ เขียว เขียวคลิปคุย เขียวฟองฟอด <laughs> คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องยังไงก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat บอนไซ Farm Kbf หวังว่าต้นนี้จะสวยนะ เอาละครับสวัสดีครับผม ฝั่งด้านหลังฝั่งเนี่ยเดี๋ยวทำการเบรก เบรกอีกสัก หมดฝนน่ะค่อยมาเบรกฝั่งนู้น